สวัสดีค่ะ วันนี้มดมีเทคนิคการตีแป้ง โดยใช้เครื่องตีแป้ง ให้ตียังไงได้แป้งที่นุ่มแล้วขึ้นฟิล์มนะคะ ก่อนจะไปดูมดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามปังอวบให้มดด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ
ขั้นตอนแรกใส่ส่วนผสมของแห้งลงไปก่อนนะคะ ถ้ามีแป้ง 1 ชนิดก็ใส่ 1 ชนิด ถ้ามี 2 ก็ใส่ 2 ชนิดลงไปให้หมดเลย เสร็จแล้วเราจะแบ่งหลุมออกเป็น 2 หลุม อีกหลุมหนึ่งเราจะใส่ยีสต์ อีกหลุมหนึ่งเราจะใส่เกลือกับน้ำตาลค่ะ แนะนำค่ะ อย่าให้ยีสต์กับเกลือสัมผัสกันมากเกินไปนะคะ ไม่เช่นนั้นประสิทธิภาพของยีสต์จะทำงานลดลงหรือว่าอาจจะไม่ทำงานเลย ถ้ายีสต์ไม่ทำงาน ขนมปังของเราก็จะไม่ฟู ก็จะมีกลิ่นยีสต์ออกจากตัวแป้งค่ะ พอใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ใช้แป้งค่ะ กลบตัวหลุมทั้ง2หลุมให้สนิทเลย สูตรไหนถ้ามีนมผงก็ให้ร่อนนมผงใส่ลงไปในโถได้เลยนะคะ แต่ถ้าสูตรไหนไม่มีนมผงก็ไม่ต้องใส่ค่ะ พอใส่ของแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ตามด้วยของเหลวเข้าไปนะคะ ของเหลวทุกอย่างเลย น้ำ นมคาร์เนชั่น นมสดนะคะ ถ้าสูตรไหนเป็นตัวไหนให้ใส่ลงเข้าไปได้เลย พอใส่ของเหลวลงไปหมดแล้วนะคะ ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ ใส่ไข่ไก่ลงไปในโถได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำไปตีในเครื่องนะคะ อันดับแรกตีด้วยสปีดที่2นะคะ อยู่ที่3นาที ห้ามใช้สปีดสูงนะคะ ไม่เช่นนั้นนะคะ ตัวแป้งจะฟุ้ง ให้ใช้สปีด1หรือว่าสปีด2พอนะคะ อยู่ที่3นาที พอครบ3นาทีเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่เนยค่ะ ถ้าสูตรไหนมีเนยให้ค่อยๆใส่เนยเข้าไป โดยไม่ต้องปิดเครื่องนะคะ แต่ถ้าสูตรไหนไม่มีเนยก็ให้ตีไปเลยค่ะ พอใส่เนยเสร็จเรียบร้อยแล้ว มดจะตั้งเวลาอยู่ที่15นาทีนะคะ ตีต่อได้เลย เครื่องตีแต่ละบ้านนะคะ ขนาดลิตรเนาะ ขนาดกำลังวัตต์จะไม่เท่ากันนะคะ แนะนำให้ดูที่ตัวแป้งเป็นหลักนะคะ บางบ้านอาจใช้เวลา 15 นาทีเท่ามด แต่บางบ้านอาจใช้เวลา 20 นาที สังเกตดูถ้าเนยละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ปรับสปีดเลข2ให้เป็นเลข4นะคะ ภายใน 15 นาที ถ้าแป้งของเราไม่แฉะค่ะ แป้งเนียน ไม่แฉะ แป้งได้ที่เป็นฟิล์มเรียบร้อยแล้ว ให้นำแป้งออกมาจากโถได้เลย วิธีการตีด้วยเครื่องนะคะ ให้ดูแป้งเป็นหลักนะคะ ถ้าแป้งไม่แฉะให้เอาออกมาได้เลยค่ะ ถ้าแป้งเนียนแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว มดก็จะทำการคลึงนะคะ ถ้าเป็นเครื่องตีหมีอะค่ะ จะใช้เวลาประมาณ 40 นาทีขึ้นไป ไม่ต้องกังวลเรื่องเวลาว่าตีนานเกินไปนะคะ เพราะว่าแต่ละเครื่องการตีเวลาตีไม่เท่ากันค่ะ
วิธีเช็คแป้งนะคะ ได้ฟิล์มไหม ให้ดึงแป้งออกมานะคะ ถ้าเป็นฟิล์มบางๆแบบนี้นะคะ คือเราตีแป้งได้ที่แล้ว แบบนี้เลย
มดจะใช้ฝ่ามือนะคะ ในการคลึงแป้งเข้าด้านหลัง คลึงแป้งค่อยๆคลึง ค่อยๆหมุนแป้งนะคะ ให้หน้าเนียนๆ ถ้าหน้าเนียนเราก็จะขึ้นรูปง่าย ตัวขนมจะมีความนุ่มความเหนียว แล้วก็หน้าก็จะเนียนไม่แตกค่ะ พอคลึงแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว มดก็จะนำแป้งไปพักนะคะ รอบแรก มดจะวางบนโถ แล้วก็รองด้วยกระดาษไขเคลือบซิลิโคน ถ้าใครไม่มีสามารถใช้เนยนะคะ ทาบนโถก่อนเพื่อไม่ให้แป้งติด แล้วก็ปิดด้วยกระดาษไข เอ้ย โทษทีค่ะ ปิดด้วยฟิล์มถนอมอาหารนะคะ ให้สนิทเลย อย่าให้อากาศเข้าไปในโถค่ะ มดจะพักไว้อยู่ที่ 10 นาที